นี่นะ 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 เมนวิน ตรงเป็นไรนี่เนาะจ้ะก็จะมีแบบอ่า เข็นอ่ารถเข็นหรือว่าอหย่างของสิ่งใดเนาะจ้ะแต่อันนี้มันเป็นล้อหน่อยเนาะจ้ะเนาะนี่แม่ไตก็เลยแบกเอาทางนี้ลงมาเอามีคนจีนคนหนึ่งเพิ่นถามว่าอยู่นี่แถวมีหยังสิบ่ต้องการความช่วยเหลือบ่หนูบอกว่าบ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆ <laughs> เพิ่นก็ใจดีเนาะ ตามหนูว่าล่ะพี่น้องต้องฮู้จัก ทำเองเฮ็ดเองเพราะว่าเฮาจะบ่แม่นจะจะเจอคนดีตลอดแล้วก็ ทางที่ดีหัดช่วยเหลือตัวเองอะเนาะจ้ะพี่น้องแห่งอยู่ต่างแดนโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะต่อนี่ให้ลูกก้อนแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะไปเอารถไฟของตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปเสียค่าบัตรคิวแล้วก็ลงไป คนหลายเลย
Oh, Papa. Vi kan inte ner.
Kan ni sitta nere då?
Nej, vi sitter där. Okej.
Ja.
Ja. Mina sitta.
Sitta där.
อื
อืม อันนั้นก็ <laughs> เนาะ <laughs> โอเคหนูจะไปใจต่อคิวหมองนี่ละจ้ะ เอ่อเสียค่าบัตรเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ Sitter ni bra?
Oh,
อืมฮอลลี่
Mama,
จับดีๆลูก
train is so fast.
อ๋อจับดีๆลูก
Mama, train is so fast.
อ๋อ
Mama, train is so fast.
Yeah เด็กหน่อยเหนื่อยแล้วพี่น้อง บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ เพราะว่าอยู่ในวัยวิ่ง เขาในเมืองต้องสายตาเร็วๆเด้อพี่น้องถ้ามีลูกหน่อยนี่
Hej mamma.
เฮ้ยลูก อืมต้องระวังคนต้องระวังหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง
Nu så och så är tå.
เดี๋ยว
Hej mamma.
Hej Evelina. อืม
Nästa Gullmarsplan.